นะครับขอเสียงเชียร์หน่อยนึง ส่งเสียงเชียร์ขึ้นมา ส่งเสียงเชียร์ขึ้นมาตบมือให้กำลังใจให้รางวัล
จังหวะเดียวเบน
เอาละครับส่งเสียงเชียร์ขึ้นมา เอาละครับเดี๋ยวดูกรรมการก่อนนะครับเพราะว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบอีตอนตั้งข้อเนี่ยครับ ได้เปรียบเสียเปรียบตรงนี้นะครับแพ้ชนะอยู่ตรงนี้ครับ ดูมือตลอดครับเดี๋ยวถ้าไม่สบายใจครับหายใจก่อนนะครับ
เร็ว
เข้าที่ครับ กำมือ โอ้โห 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 ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะโอ้โหเห็นไหมองลงอีกแล้วเห็นไหมนี่นาจาไทยจื้อ ลง
ใครใจชายมันบ้างไหม
เวลาชนะจะต้องเป็นแบบนี้เขาว่าเรียกพลังจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ มันจะมีแรงขับดันจากอวัยวะทั้ง8นะครับจะให้มีพลัง
เอาดิ
อยู่อย่างดังเดิมครับ
มือนะ
เป็นการข่มขวัญสู้ต่อสู้ครับ
กำมือ
กำมือ
อย่าเพิ่งดึง แยก
แยก
พอกำอย่าเพิ่งดึงถ้ายังไม่บอกให้งัดอย่าเพิ่งดึงกำเฉยๆเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าที่
เอาละครับถ้าแดงนะครับชนะแขนนี้ก็ถือว่าชนะเลยครับ
อย่าเพิ่งดึง
น้ำเงินถ้าแพ้นะครับก็ถือว่าแพ้เลยครับโอเคครับโอ้โห โอ้โห
คู่ต่อไปขอเชิญ